กลับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนเราก็สู่รายการ Sky ไนน์ ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในเกม Warfare นะ ซึ่งเปิดมาใหม่นะครับ ในช่วงต้นๆเดือน มิถุนาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่ายังใหม่อยู่นะฮะ โอเค เรามาดูว่าเกม จะเป็น รูปแบบไหนนะครับ น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ เท่าที่รู้นะครับ มาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไง เอาละครับ เปิดฉากมา กำลังรอผู้เล่น อ๋อ เปิดฉากมานี่คือให้เข้ารบเลยเหรอ เอาเรื่องครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ย้ายนี่ก่อน ภาพก็ ถือว่าสวย สวยเลยนะ โอ้โห รอผู้เล่น รอผู้เล่นนานจัง <laughs> สามสี่ นาทีเลยเหรอ เอาละครับ เราเห็นผู้เล่นวิ่งมาแล้ว ประมาณนี้ครับ เล็งผ่านไหล่นะฮะ ไม่ใช่เล็งแบบ ผ่านอ่า สโคปนะฮะ กระโดดนั่งนะครับ กระโดด นั่ง โอเค ประมาณนั้น การเชื่อมต่อขาดหาย บ้านะ โอเค มันเด้งมาที่หน้าหลักของเกมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี รูปจอยนี่คือ เชื่อมต่อกับ Google Play หรือไม่นะครับ เชื่อมต่อแล้วกันนะครับ กับ Google Play Google Play โอเค เชื่อมต่อ Google Play เรียบร้อยนะครับ ต่อมา เอ ไปที่ธง ไม่มี ต่อมาเป็นงาน เล่นหนึ่ง อันนี้เป็น quest นะครับ อ๋อ โอเค นี่เป็น quest นะครับ เพื่อนนะครับ ก็มีค้นหาเพื่อน แล้วก็ add เพื่อนได้นั่นเองนะครับ มีแชทนะครับ มีโซเชียลนะฮะ คลังแสงก็จะเป็นอุปกรณ์ในตัวของเรานะ เปลี่ยนนักสู้ก็สามารถเลือกตัวละครได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทหารสหรัฐ นี่ทหารอะไร ทหารจีนเหรอ ชอบชุดนี้มากกว่านะ พยาบาลเหรอ เอาลองตัวเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมา ก็จะมีฝั่งขวา เฮ้ย มีเสียตังค์ อ่ะ เซิร์ฟเวอร์ เอเชีย ยุโรป นะครับ โอเค ไป เราลองไปดูเกมกันนะครับ กดเพื่อต่อสู้นะครับ จะเป็นการพิฆาตการต่อสู้ทีมนะครับ แล้วก็มีโหมดสุ่ม เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่ามีโหมดสุ่ม อ้าว เมืองเยอรมัน โอเค สุ่มมาแล้วครับ ดูกัน รอผู้เล่นก่อนครับ อาจจะเป็นแบบแมปประมาณอย่างนี้ คงจะยึดยึดจุดแหละ ดูอาการแหละ โอเคครับ ไป สามวิ สอง หนึ่ง เอาละครับ เริ่มครับ โอ้ย มีรถถังด้วยครับ หืม มีทำคะแนน หนึ่งพัน ถึงจะขึ้นได้ โอเคครับ ต้องทำคะแนนก่อน แตกหนึ่งครับ กระสุนหมดอีก แตกสอง มีปืนลอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ สามารถเก็บปืนได้นะครับ ดูอาการเหมือนจะเป็นบอทหรือเปล่าครับ แมตช์แรกนี้ นี่อาจจะเป็นบอทนะครับ เพราะว่าเป็นคนน่าจะยิงคมกว่านี้เก็บ โอ้โห สามตัว ตาย <laughs> เขาเกิดใหม่ครับ โอเค ภาพก็จะประมาณนี้ครับ แต่ครับ ก็จะมีตัวลอยๆนิดหนึ่งนะ เอ๊ะมันเล็งมันยิงออโต้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อยิงออโต้ด้วยนะครับ อ๋อถ้าเล็งไปมันยิงออโต้ด้วยนะฮะ ลองดู เฮ้ย ทำอะไรปฐมพยาบาล เออ ออโต้ครับมันยิงออโต้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยข้างหลัง อื้อหือ ตอนนี้เรานำอยู่ เกิดใหม่ครับ ทำคะแนนพันแล้วเราลองขึ้นรถถังดูไหม ขึ้นไม่ได้เหรอ ทำคะแนนหนึ่งพันคะแนน ตัวเราใช่ไหม เราทำได้ขั้นกี่คะแนนแล้วเนี่ย เอาครับลองดูไปเรื่อยๆก่อน เอ๊ะ ไม่ใช่ยิงออโต้แล้วล่ะเราต้องยิงเอง เมื่อกี้มือมันไปโดนแน่ๆเลย มือไปโดนครับ มือไปโดนมากกว่า อุ้ยแบตหมด อุ้ยแตกเลย เฮ้ย ไม่แน่อาจจะแพ้นะ ทำดีๆครับเพราะว่าคะแนนเราสูสีอยู่ตอนนี้ ไปครับ ไปครับ รีโหลด ไปครับ รีโหลด ไปครับ โอเค นะฮะก็ประมาณนี้ครับ ชนะครับ ดูเหมือนว่า เป็นเอ่อเป็นคนนั่นเอง มันชื่อเรา ให้ดู ให้ดูเพื่อจะรับรางวัลไม่เอาครับไม่ดูครับ โอเคผ่านด่านแรกไปครับ ประมาณนี้ครับเป็นการ
ขอแสดงความยินดีที่ได้รับโอกาสในการจับรางวัลสิทธิประโยชน์จำกัดเวลาช้อปปิ้งสามารถจับฉลากสินค้าใด
เป็นการยิงแบบออนไลน์นะครับออนไลน์เป็นสงครามโลกครั้งที่สองออนไลน์นะครับ
ก็ได้ในราคาสิบหยวนและ
อืมไปมั่วเลย
จับรางวัลทันที
อืมโฆษณานี่น่าเบื่อนะพูดถึงอะ เอาไปมั่วแล้วเอา โอเคนะครับ เก็บของรางวัลมา เรียกร้องเรียกร้อง ทำไมต้องเรียกร้องด้วย โอเคย้อนกลับครับ ประมาณนี้นะ แล้วมันมีการ ตั้งชื่อหรือเปล่าครับ ทำไมชื่อชื่อผมถึง ถึงเป็น ชื่อยาวๆอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ตั้งค่า อ๋อนี่ไงครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับ เฮ้ยแบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลบ นี่ครับ เปลี่ยนภาษาได้เปลี่ยนชื่อได้นะฮะ ย้อนกลับครับนี่ไงได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่สนใจก็ลองมาเล่นดูคลังแสงนะครับ ตัว ปืนต่างๆก็สามารถอัปเกรดได้นะครับปืนอัปเกรดได้นะทุกคน เนี่ยครับอัปเกรดได้นะ อาวุธเราสามารถอัปเกรดได้นะครับแต่ ส่วนหัวนี่ครับมีหน้ากงหน้ากากนะครับแต่งมีครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถแอดเพื่อนมา เล่นด้วยกันได้นะครับโอเคนะครับถ้าเจอเกมใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม